เอาละครับ เดี๋ยวมาหาอีกา map kardale กันเนาะทั้ง 10 ตัวนะครับ เพื่อรับรางวัลความสำเร็จเนาะ เป็นกาชาเจิดจ้าทั้ง 10 ใบ ก็แบ่งเป็นอาวุธ 5 สัตว์ขี่ 5 นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ผมทำตัว Google Sheet ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ เหมือน map โทเนเทลเลยเนาะก็สามารถดูได้ที่ใต้ description เลยนะครับ แล้วก็คำอธิบายเดี๋ยวอธิบายต้นคลิปนะครับ ก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่งสีเป็นกำลังใจในการทำข้อมูลทำคลิปและ live stream แล้วก็เล่นเกมนี้ด้วยนะครับ ไปครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UgPhone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับ ไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อม ก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพวกผมอาเล้ง GiMiNG นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ หาอีกาใน map ของ kardale หรือว่า map ใหม่ ที่อัปเดตมาในช่วงปีใหม่เนาะนะครับ ว่าหาได้จากไหนนะครับ เพราะว่าอีกาของ map ใหม่เนี่ยถามว่าหาได้ดีไหมก็ดีนะครับ ได้ตัวรอบนี้แจกเป็นตัวเจิดจ้าเลยนะครับ เนี่ยมาดูตรงประจนภัยนะครับ รอบนี้เป็นแจกกาชาเจิดจ้าเนาะอีกาตัวละ1ใบนะครับก็ขอให้โชคดีถ้าใครหาแล้วนะครับ ขอให้ได้ทองนะครับ ขอให้แบบมันจ้านะครับ โอเค ก็มีทั้งหมด 10 ตัว แล้วผมก็ได้ทำ Google Sheet ตัวนี้ไว้ให้เนาะเผื่อใครขี้เกียจดูคลิปนะครับ กดลิงก์ใต้ description นะครับ ผมทำไว้ให้แล้วก็สามารถดูว่าอีกาแต่ละตัวมันอยู่จุดไหน แล้วก็ ดู map นี้แล้วก็ทำไปด้วยได้เลยเนาะไม่ต้องมาดูคลิป เพราะผมไปดูคลิปฝรั่งมาก็นานเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็วิธีการดูก็เดี๋ยวผมเริ่มแล้วกัน ก็ผมทำ mark ไว้ให้แล้วเนาะทั้ง map เนี่ยนะครับ จุดที่ 1 2 3นะว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็แต่ละอันเนี่ยสมมติมาจุดที่ 1 ใช่ไหมเราก็ warp มานี่เลยนะมอน75นะครับ ตรงนี้เนาะนะครับ เราก็ warp นะฮะเดี๋ยวใช้ให้ดูด้วยนะครับอันนี้สอนวิธีใช้นะฮะแล้วก็ใช้ดูไปพร้อมกัน 75 อยู่ตรงนี้ใช่ไหมป้อมนี้นะครับ ตัวละครผมอยู่ตรงนี้ นี่ตัวละครผมอยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็ลูกศรชี้ไปทางขวามือนะฮะขวามือนี่เลยเจอแล้วตัวแรกนะครับ บินขึ้นไป เนาะ นะครับบินขึ้นไป ก็แนะนำว่าต้องมีเครื่องร่อนที่มี skill ค้างตัวได้เนาะนะครับเขียวก็มีฟ้าก็มี นะครับแต่ส่วนมากถ้าเป็นฟ้าส่วนมากจะมีหมดเนาะแต่บางอันก็ไม่มีเหมือนกัน บางทีใครเดินมาแล้วไม่เจอมันไม่ขึ้นความสำเร็จให้นะครับก็อาจจะต้องเดินซิกแซกซิกแซกหน่อยนะครับบางทีมันช้านะครับโอเคอันนี้ตัวที่1นะครับต่อมาตัวที่2นะครับตัวที่2ตัวที่2ดูเนาะตัวที่2มาหน้าที่2แล้วก็ดู75เหมือนเดิมอยู่จุดเดิมเลยแต่ว่านะครับอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ตรงนู้นเลย นะครับเราก็ดู เริ่มต้น warp ต้อง warp ไหม warp ซะหน่อย นะครับอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ในนี่บอกตรงแดงตรงนี้นะครับอยู่ที่บอลลูนแล้วก็บินเลยครับ บินเลย นะฮะ จะได้ไม่ต้องมานั่งดูคลิป <laughs> เอา Google Sheet ดูเอาผมว่าง่ายกว่านะครับ คลิปแล้วก็ Google Sheet นี้อาจจะช้าหน่อยนะเพราะว่า ผมขี้เกียจบินหาเหมือนกันนะเพราะมันต้องไปนั่งดูคลิปฝรั่งนะครับจะมาบินหาเองก็ ลำบากนะฮะโอเคผมทำ Google Sheet ให้แล้วง่ายๆชิวๆนะครับ อย่างเงี้ยง่ายง่าย คือมันยากตรงที่ว่าเราต้องรู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยถ้ารู้ปุ๊บก็ง่ายเลยฝรั่งคือเขาจะพาบินไปอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ต้องมาดูเอ้ยเขาจะพาตรงไหนนะครับกว่าจะจบคลิปก็ เปิดแล้วเปิดอีกนะครับ อันนี้แชร์เนี่ยความเห็นส่วนตัว <laughs> เนี่ยเจอแล้วตัวที่2นะครับนี่อยู่นี่เลยนะครับผมโอเคต่อไปตัวที่3นะครับ ตัวที่3อย่าเพิ่งว้าไปไหนนะครับตัวที่3หน้าที่3ตัวที่3เนาะ ตรงนี้คือบอลลูนที่เราอยู่นะครับป้อมนี้เลยหน้าตานี้เราอยู่นี่แล้วใช่ไหมนะครับบินไปนู่นนะครับตรงนี้ นะครับบินไปนี่นะแล้วก็ผมทำภาพไว้ให้แล้วว่า เนี่ยอยู่ตรงนู้นนะครับเล็งไว้ได้เลย นะครับนู่นนู่นนู่น นู่นเจอแล้วนะครับ แล้วก็บินไป ตัวที่3ครับ อันนี้คือผมทำเรียบร้อยแล้วแล้วก็สุ่มกาชาเรียบร้อยนะครับเขียวนะฮะ <laughs> นะขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับความเกลืออยู่กับผมคนเดียวก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ส่งทิปเป็นกำลังใจกันได้นะครับนะฮะ ไป บินไป ดูสิว่าจะใช้เวลากี่นาทีตอนนี้ทั้งหมด4นาทีแล้วนะครับรวมอธิบายด้วย เนาะ คือที่อัดคลิปพาไปด้วยเนี่ย พาไปเนี่ยด้วยเอาตรงๆเลยนะครับคลิปจะได้ครบ8นาทีไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่ใช่เผื่อว่าบินมาแล้วหาไม่เจอเนาะนะครับก็ดูมาดูคลิปผมย้อนหลังก็ได้ว่าอ่ะที่เล้งบอกนี่มาร์กไว้หาไม่เจอว่ะไหนขอดูอีกทีซิอะไรเงี้ยนะครับก็มาดูได้ เนาะแต่ถ้าดู Google Sheet เรารู้เรื่องก็ ง่ายจะง่ายเปิดแค่ Google Sheet แล้วก็บินเอานะครับ พอเรารู้ตำแหน่งแล้วมันก็ไม่ยากแล้วครับ เนี่ยเจอแล้วตัวที่3นะครับโอเคต่อไปตัวที่4ฮะ ตัวที่4นะครับตัวละครผมอยู่นี่แต่ผมไม่ได้อยู่บนสะพานนะครับดูจากภาพด้วยอยู่ข้างล่างนะครับก็วาร์ปมาที่ป้อมนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะครับโอเค เมื่อกี้ก็รูปตัวลานแห่งความหวังนะครับ โอเค มาถึงโซนข้างล่างแล้วเมื่อกี้ภาพบอกว่าหน้าตาอย่างนี้เนาะป้อมหมุนเอาเลยครับหมุนเอาเลย หมุนเอาเจอแล้วนะครับ อยู่ข้างบนนะ ก็ใครจะบินขึ้นไปเลยก็ได้หรือว่าจะปีนไม้ก็ได้ผมบินไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความถนัดส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวจะไต่ไม้ก็ได้นะครับ บินเอาจบนะครับผมนะ จะอยู่บนป้อม เนี่ยเจอแล้วนะครับ บินขึ้นไป นะอันนี้จะเป็นแบบว่าแข่งขันการหาอีกาให้รวดเร็วที่สุดนะครับเพราะผมไม่อยากให้คลิปยาวนะครับเจอแล้วนะฮะตัวที่4เนาะนะครับต่อไปตัวที่5นะครับ นะฮะตัวละครผมอยู่นี่บอลลูนนี่นะฮะลานบินเซฟิรันนะครับเนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ เนาะแล้วก็ฉากหน้านี้เลยหันหน้านี้นะครับ โอเคไป ลานบินเนาะ แล้วก็เมื่อกี้ลูกศรชี้มาทางอันที่3เนาะป้อมกลางนะครับกลางสุดเลยนะครับแล้วก็มุมมองคืนนี้นะครับ มุมมองอย่างนี้เลยแล้วก็อันที่3นะฮะ โอเค มุมมอง โอเคเจอแล้วนะครับตรงนี้เนาะ ตามที่ภาพได้บอกไว้ แล้วทำเวลา ตอนนี้ขณะนี้นะครับเวลาจะ7 นาทีแล้ว ได้ครับเชฟผมจะทำเวลาให้ดี <laughs> ไป นะฮะ บิน ขอให้โชคดีนะครับเปิด กาชาเจะจ้านะครับขอให้มันจ้านะครับอย่างน้อยก็ขอให้ได้ฟ้าแต่เป็นไม่ได้ขอให้ได้ทองไปเลยฮะ ผมเขียวฮะเขียวหมดเลย เขียวปี นะฮะเขียวล้วนนะฮะ คิดว่าชมนกชมไม้ครับแมปนี้ถือว่าเป็นแมปที่สวยมากนะครับเจอแล้ว นะครับอันตัวที่5เนาะ ถ้ามันไม่ขึ้นก็กระโดดขึ้นไปยืนข้างๆครับ โอเค ต่อไปตัวที่6ครับตัวที่6อยู่ตรงไหนมอน93นะครับบอลลูนตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็หามุมมองนี้เนาะแล้วก็อันนี้นะเราต้องทำเวลาละนะครับ ได้ไม่ได้ คลิปยาว เดี๋ยวเพื่อนๆเปื่อย โอเคมุมหามุมหามุมหันไปทางนี้ เจอแล้วนู่นนะครับบินไปเลย นะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ Google Sheet ไว้ใต้ description นะครับ ก็สามารถกดดูได้หรือว่าใครยังไม่มีโทเนเทลเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้วยแล้วกันหรือว่าใครซื้อตัวละครมาแล้วตัวละครนั้นยังไม่ได้หาอีกาโทเนเทลนะครับก็หากันได้ ส่วนแบบเก่ากว่านั้นไม่ได้ทำนะ <laughs> นะเข้าใจนะ <laughs> โอเคเจอแล้วนะครับนี่ นะครับผมหรือว่าอยากให้ทำบอกมาได้นะผมบอกได้ครับ โอเคอันนี้ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่6ต่อไปตัวที่7ครับตัวที่7ตัวที่7ตัวละครผมอยู่ที่มอนเลเวล90เนาะเนี่ยบอลลูน90ขวามือ90นะแล้วก็บินมาตรงนี้นะครับโอเคมุมมองภาพแบบนี้เลยโอเคไป นี่มอน90วาร์ปบอลลูน วาร์ปบอลลูน19เนี่ย เผื่อฝรั่งมาดูโอเคเงยขึ้นไปครับ นะแล้วเราก็ไปแตะขอบฟ้า ไป บินฮะอันนี้ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ มันสูง ถ้าเป็นไปได้ก็ ค้างตัวนะครับ อาจจะต้องแวะเติมแก๊สที่ยอดเขานะครับ ถือว่าไกลอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้แต่ว่าแมปนี้คือแบบสวยมากใหญ่มากกว้างมากดูดิ นะฮะตกผาไปก็ตายด้วยนะฮะ ตกผาที่มันไม่มีอะไรอ่ะ เราก็เดินหน่อย อ๋อ ขี้เกียจบินว่า เจอแล้วเจอหัวอีกาแล้วไปครับโหแมปใหญ่มากสวยมาก ตึงจัดอ่ะ เจอแล้วครับตัวที่7นะฮะ โอเคต่อไปตัวที่8ครับตัวที่8มอนเวล78มอนเวล78นะฮะ78นี่เลยบอลลูนเวล78นะฮะ ตามภาพอยู่ไหนนะครับอยู่นี่นะครับหามุมมองป้อมนี้เลย นะครับความจริงจะบินตรงเลยก็ได้หรือว่าจะเดินไปก็ได้นะครับส่วนผมบินตรงเลยแล้วกันนะครับ เพราะไงก็ต้องไปไต่ตรงนู้นอยู่ดี ตกไปตายนะครับลองได้นะครับ แต่ผมไม่ลองนะลองแล้ว <laughs> ใน stream เดี๋ยวมันจะช้านะครับ โอเคขณะนี้เวลา10นาทีนะครับ ผู้เข้าแข่งขันอาเล้งนะฮะ วันนี้เก็บอีกาได้ตัวที่เท่าไหร่8ตัวที่8นะครับ นะฮะ นะเพื่อนๆทำเวลากันไปได้เท่าไหร่นะมาแข่งกันได้นะครับโอเคตัวที่8นะครับ เจอแล้วต่อไปตัวที่9นะครับตัวที่9บอลลูน เลเวล เอกโฟนะครับ <laughs> บอลลูนขวาอีกแล้วนะครับ ไปบอลลูนขวา84นะฮะมุมมองทางนี้เลยนะครับ ก็อาจจะต้องปรับภาพให้สุดถ้าปรับภาพไม่สุดนะครับมันจะไม่เห็น อันเนี้ยกำแพงเนี่ยนะครับลองปรับภาพดูแล้วถ้าปรับไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมไม่เห็นกำแพง <laughs> สเปคคอมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับลองดูหันไปทางทิศเนี้ยนะครับเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับก็ไป บินไปเลยยาวๆนะครับ ตัวที่9นะครับ ตอนนี้ขณะนี้ทำเวลาไป11นาที40วินะฮะ ไป ไต่เขาไปได้ปะ นะฮะมันอยู่ตรงนู้นนะกระท่อมไม้นะครับ นะถือว่ามาชมนกชมไม้ด้วยกันนะครับ เอาแล้วครับ ตัวที่9นะครับจะเข้าสู่ตัวที่10แล้วเราจะได้รับชัยชนะนะครับ ที่เป็นกาชาเขียวล้วนไม่ใช่ มันคงเกลือแค่ผมแหละนะครับ ได้รายการสุ่มได้รายการมาขิงกันได้นะครับ เขียวล้วนเลยอุ้ยฟ้า2ตัว ม่วง1ทอง1อะไรเงี้ย นะครับโอเคเจอแล้วตัวที่9นะครับต่อไปตัวที่10นะฮะตัวที่10อยู่ที่ใด ตัวที่10กระท่อมไม้นะครับมอนเวล65 65นะครับบอลลูนซ้ายของมอนเวล65นะฮะ65อยู่นี่นะครับ หรือว่าเลื่อนกดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยพวกเนี้ยมอน65เราก็จะเจอแล้วมอน65อยู่นี่บอลลูนนี้นะครับกระท่อมนี้นะฮะ นะครับ ฉากเป็นแบบนี้เลยนะฮะ อยู่นี่นะครับบิน ไปนะครับทำเวลา นะฮะตอนนี้ขณะนี้13นาทีนะฮะ <laughs> ให้มันดูตื่นเต้นหน่อยนะครับแข่งกับเวลา ไป เจอแล้ว นี่เรียบร้อยนะครับครบ10ตัวนะครับก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับและสามารถส่งซีเป็นกำลังใจในการทำคลิปทำข้อมูลทำ live stream แล้วก็เล่นเกมนี้ด้วยนะครับโอเควันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด13นาที30วิเนาะ นะฮะ อันนี้ไม่รวมช่วงท้ายนะครับโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ